สวัสดีครับทุกทุกท่านพบกับช่องจิรนันท์บอนสี ในคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องบอนสีที่มีชื่อว่า ราหูล้อมเพชรและก็ลูกไม้นะครับ ซึ่งราหูล้อมเพชรกับลูกไม้ต้นนี้ ผมได้สั่งมาจาก Facebook ที่มีชื่อว่า วิทยาอินทรา นี่คือ Facebook ของพ่อค้านะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างต้นแม่ว่าเป็นยังไงอ่ามาดูนะครับ อันนี้จะเป็นราหูล้อมเพชรนะครับ โอ้เป็นบอนที่ผมต้องสั่งมาแล้วแหละ ไม่ได้สั่งมานานแล้วนะ แต่เห็นต้นนี้แล้ว โอ้โห สวยนะครับ นี่คือต้นแม่น้องนะครับ เป็นบอนสายเข้มกันเลยทีเดียว และอีกต้นหนึ่งก็เป็นต้นแม่ของลูกไม้นะครับ อ่าดูเลย ต้นนี้ก็จะเป็นบอนสายกระดูกนะฮะ ถือว่าเป็นบอนที่ผมชอบมากๆอีกต้นหนึ่งก็เลยสั่งมา อ่าเรามาดู นี่ ยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ กล่องพัสดุนะ เรามาแกะกันเลย นี่นะ นี่ อันนี้เป็นราหูล้อมเพชรนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกไม้เนาะเดี๋ยวมาแกะกันเลยว่าเป็นยังไง โอ้โห พ่อค้าห่อมาดีมากๆเลยนะฮะ อาดไม่ใช่ต้นเล็กๆแล้วนะครับนี่ ดูใน Facebook อ่ะ ดูต้นเล็กๆ แต่พอมาเห็นต้นจริงแล้วทำไมต้นโตจังเลย เนี่ยโตแล้วนะครับพี่น้อง และสีก็ไม่ได้ซีดอย่างที่ในกล้องนะครับ สีก็จะออกจะเข้มกว่านี้นิดนึงนะ นี่สวยนะครับ สวยมากๆเลย ต่อไปเป็นลูกไม้นะฮะ โอ้โห สวยมากๆเลยพี่น้อง ปาดิโท บอกตามตรงนะ ตอนที่ผมเห็นอยู่ในเฟซอ่ะ ผมไม่คิดว่าจะต้นโตขนาดนี้นะพี่น้อง ผมนึกว่าจะเป็นใบเล็กๆอ่ะ แล้วขอชื่นชมพ่อค้าด้วยนะครับ แพ็คอย่างดีเลยอ่ะ แพ็คมาอย่างดี ต้นไม้ไม่เหี่ยวไม่เฉานะแล้วก็ด้วยความที่มาส่งเร็วด้วยเนาะ ส่งเมื่อวานนี้ถึงวันนี้เลยนะฮะ ถือว่าน้องมาแล้วก็สภาพสมบูรณ์พอสมควร โอเคนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ ราหูล้อมเพชร ลูกไม้